สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่23กรกฎาคม 2565น้องเจคอบครบ2เดือนแล้วค่ะ
ย่า อาบน้ำเสร็จแล้วครับอาบน้ำเสร็จแล้วครับเออบูบูบูเย้
วันนี้อยากกินคอหมูย่างกับตำลูกม่วงค่ะ ก็เลยตำสามเกลอนะคะ แต่ว่าทีนี้ไม่มีลาก็เลยใส่การผักชี แล้วก็ใส่น้ำมันหอยซอสปรุงรสซีอิ๊วดำหวานแทนน้ำตาล แล้วก็นมสดค่ะ แช่ตู้เย็นสักประมาณ 30 นาทีนะคะ อย่างต่ำ ได้ลูกม่วงเม็กซิโกมาหน่วยนี้ก็ประมาณ 80 บาทค่ะ
น้อยมาจุบจีมาจุบจีมา
ส่วนของสามีนะคะว่าอบไก่เอาไว้แล้วเขาก็จะกินกับพวกสลัดอะค่ะ วันนี้ไม่ได้กินเหมือนกันก็เลยต้องทำแยก <laughs> น่ากินไหมคะไก่
<laughs> That mango is not sour.
เสียดายลูกม่วงสุกไปนิดนึงเราก็เลยเพิ่มน้ำลูกนายเพราะมันเปรี้ยวๆ
Notice the noise. Hey, what are you watching? You movie. A colorful.
เสร็จแล้วค่ะโรยถั่วนะคะว่าชอบกินถั่วโรยถั่วมากๆเลยใครชอบกินมันแววมั่งนี่เลยค่ะตำลูกม่วง เรียบร้อยแล้วค่ะตำลูกม่วงกับคอหมูย่างไปกินข้าวกันค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะกับข้าวเหนียวว่าทำไว้ที่ละมากๆถึงแบ่งใส่ถุงซิปล็อกเอาไว้ใส่ช่องแข็งไว้แล้วก็เอามาอุ่นเวลาอยากกินง่ายดีค่ะ
มาค่ะกินข้าวกันเดี๋ยว มาชิมส้มตำกันดิ ตอนนี้น้องจีก็ กินนมอยู่พอป้อนนมให้อยู่แม่ก็ได้เวลามากินข้าวนะ ร้านแรก ไม่ได้กินส้มตำนานมากแล้ว เหนียวร้อน เหนียวร้อนจังเลย มากินกับช้อน มันร้อนอยู่เลยเนี่ย ฟินมากค่ะ เนื้อกับหมู ร้อน Sticky rice hot. I can use hand. ไม่ได้กินส้มตำนานแล้วตั้งแต่รอทอง เป็นปีได้แล้ว เสียดายลูกม่วงมันสุกไปนิดนึงแต่ก็กินได้